อายุน้อยสุดเลยลูกแก้วคนหนึ่ง
ใช่
คาดหวังยังไงกับตัวเอง
อืมจริงๆก็หนูเชื่อหนูเข้าใจว่าทุกคนคาดหวังมงคือหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่คาดหวังมงค่ะแต่สิ่งที่หนูคาดหวังที่สุดคืออยากทำงานกับบอสค่ะ
โอเค นั่นยังไงเรียนที่ไหนเนี่ย
เรียนที่โรงเรียนมัธยมแพร่กษาวิเทศศึกษาค่ะ
โอ้ยังม หกอยู่เลยเนอะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหรู้สึกยังไงมั่งที่บางคนแก่กว่าเราเท่าตัวนึง <laughs> เอ้าอายุสิบเจ็ดเก็บตัวกับอายุสามสิบเจ็ดอะรู้สึกยังไงมันมีความต่างวัยไหม
อืม หนูก็รู้หนูไม่ได้รู้สึกอะไรคือหนูสิ่งที่หนูรู้สึกคือหนู enjoy แล้วหนูก็สนุกกับพี่ๆเขามากค่ะคือว่าพี่ๆในกองดูแลดีมาก
อืม
ใช่
enjoy eating ด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> จุดดีที่สุดที่เราคิดว่าเรามีติดตัวมาที่จะนำเสนอคืออะไร
ก็คือหนูเป็นคนหนึ่งที่มีหัวใจนักสู้ค่ะหนูมีความพยายามแล้วหนูก็พร้อมที่จะปรับตัวเองแล้วก็พร้อมที่เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะพร้อมที่จะรับความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดค่ะ
ยุคนี้เขาเน้น social network แล้วโซเชียลของเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ผู้ติดตามเยอะค่ะใน Facebook นะคะประมาณสองหมื่นกว่า
สองหมื่น
ใช่
แล้ว TikTok ล่ะครับ
TikTok เหรอคะตอนนี้ก็เป็นจริงๆลูกแก้วมีอยู่สองช่องค่ะแต่ว่าอีกช่องนึงไม่รู้เป็นอะไรก็เลยมาใช้ช่องสำรองตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ติดตามขึ้นมาแล้วประมาณน่าจะเกือบหมื่นแล้วมั้งน่าจะสองพัน
โอ้ก็ถือว่าเยอะลองไลฟ์ทุกๆวันดูสิครับได้ค่าขนมทุกวันแหละนะฮะวันที่ภูเก็ตเข้ารอบด้วย
ใช่ค่ะ
เออคิดว่าเราจะงัดไม้เด็ดอะไรไปสู้กับพี่ๆเขา
อือหือคือหนูอยากให้ทุกคนแบบว่าอยากให้มองผ่านเรื่องอายุค่ะอยากให้เน้นที่ความสามารถของหนูเลยคือหนูเป็นเด็กคนหนึ่งที่มี performance ดีมากๆแล้วหนูก็สามารถเก็บได้ทุกหมดทุกเวทีเป็นคนที่เอาเวทีอยู่ค่ะใช่
หลายคนชอบให้หนูเขี่ยผ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆคือครั้งนั้น
หนูซ้อมไหม
ซ้อมหนูซ้อมซ้อมหลังเวทีตรงนั้นเลยค่ะจริงๆหนูในใจหนูก็คิดว่ามันเสี่ยงมากๆถ้าหยิบไม่ได้ก็คือจบแต่หนูคิดว่าหนูทำได้
ซ้อมหนัก โยนใส่ขาแล้วก็ดีดมันกลับมาแค่นั้น
ใช่
<laughs> แม่นเป๊ะเลยก็เลยเป็นจุดเกิดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคเหลืออีกหนึ่งอาทิตย์นะพยายามสู้ต่อไปนะครับถ้าหนูเลือกคนเป็น มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ได้หนูเลือกใคร
หนูจะเลือกพี่วีนาค่ะ
สาเหตุ
เพราะว่าพี่วีนาเป็นคนที่มีพร้อมแล้วก็เป็นคนที่มีหัวใจนักสู้ค่ะเขาพร้อมสู้แล้วก็สามารถเอ่อปิดจุดด้อยของเขาได้หมดค่ะ
โอเคขอบคุณมากวันนี้แหละ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมวันต่อไป